พ่อ
ไอ้หลง เอ็งท่าจะได้พ่อยกแล้วเว้ย <laughs> จ้องของเหม็งเลย
โอ้โหพี่ พี่นี่นะหล่อเหมือนพระเอกลิเกจริงๆเลยพี่
ก็เหมือนนะสิ
ครับ
ข้าให้มันเล่นเป็นพระเอกลิเก นี่ลองให้มันแต่งชุดที่แก้ใหม่ให้ดูเป็นไง
อืม พี่กระแตจ๋า ฉันว่าสนับเพลาอันเนี้ย มันยาวเกินไปอะจ๊ะ
อ่ะ
ฉันว่ามันยาวอะ
แต่พี่ว่าพอดีแล้วนะ ประมาณนี้แหละ
พ่อ นี่เข้ามาก่อน พ่อมาทำอะไรอ่ะ
ไอ้เจ๋งบอกพ่อหมดแล้ว ว่าเอ็งแกล้งโกรธพ่อ
โถ่เอ้ยน้องคนนี้เก็บความลับไม่ได้สักที
เทพ พ่อเคยฝันจะเป็นพระเอกลิเกเว้ย แต่ว่าปู่กับย่าเองไม่ยอมให้พ่อหัดลิเก เทพ เอ็งเป็นคนที่เดินตามความฝันแทนพ่อ
นี่ ที่ผมทำเนี่ย ก็เพราะผมอยากจะช่วยคณะเทียมฟ้า
พ่อยอมให้เอ็งอยู่ช่วยครูเทียม
นี่หมายความว่า ผมไม่ต้องกลับไปแต่งงานแล้วใช่ไหมครับพ่อ
พ่อสงสารครูเทียม และอยากเห็นเอ็งเล่นลิเกให้พ่อดูสักครั้งหนึ่ง
พ่อ
หลังจากนั้นค่อยกลับไปแต่งงาน
จะดีให้ตลอดรอดฝั่งสักครั้งก็ไม่ได้
อังอังอังเอยอังอังเอยอังอังเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครเทใจให้ ไม่เห็นคนที่จะรับเราได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊ง เรา